สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆประจำ channel หนูเล็กรถมือสองคัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกันกับเซลล์น้องหนูเล็กอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่บริษัทเพชรยนต์ ซอยสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ มาเจอกันที่เก่าเวลาเดิมเลยสำหรับพี่ๆนะคะที่ยังไม่คุ้นชินกับสาขานี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นสาขาเปิดใหม่ค่ะ สาขาแยกออกมาจากเพชรยนต์ ที่ซอยเสรีไทยนั่นเองนะคะ แต่ว่าบริษัทแม่นะคะย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ รับประกันความใหญ่โตอลังการกว่าเดิมแน่นอนสำหรับวันนี้มีตัวรถมาให้ชมกันอีกแล้วค่ะ เป็นรถสวยๆที่หลายๆ ครอบครัวนะคะกำลังมองหาและตามหากันอยู่ค่ะ ก่อนชมคลิปกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามกันให้ด้วยนะคะ วันนี้ตัวรถที่จะแนะนำกันเป็นรถบอกเลยว่าตระกูลไฮบริดทุกคันเลยนะคะสำหรับเจ้า Toyota Cross ที่อยู่ข้างหน้าหนูเล็กค่ะ ไฮบริดนะคะประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลลิตรเลย เรามาเริ่มกันที่คันแรก สีดำนะคะโฉม Minor Change สวยๆ แบบนี้ ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium กระจังด้านหน้า Minor Change มาสวยงาม น่าใช้มากๆเลย สีดำเงานะคะ ไม่มีรอยบุบลักยิ้ม ไม่มีสะเก็ดหินสภาพยังสวยกริบนะคะ ปีใหม่สุดๆเลยไฟด้านหน้านะคะ ได้เป็นไฟ แอล อี ดี แบบ full เลยนะคะโปรเจคเตอร์มีมาให้แล้วเรียบร้อยไฟ Daytime Running Light มีให้ตัดหมอกมีให้ เซ็นเซอร์ด้านหน้าจัดมาให้ สอง จุดค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้นะคะเสนอขายกันในราคาที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะ บอกเลยว่ารถใช้งานไปน้อยจริงๆนะวิ่งอยู่แค่ประมาณหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองพี่ๆ ข้างในได้เป็นเบาะหนังสีแดงแบบนี้ค่ะ ตัวเบาะสีจะเปลี่ยนจากตัวเดิมนะคะ ตัวเดิมสีจะเป็นสีแดง Atna Red นะคะ ตัวนี้สีจะฉ่ำขึ้น สีจะคล้ายๆรถยุโรปเลย เลขไมล์อยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน นะคะ คันนี้พวงมาลัยสวยใหม่ไม่มีลอกล่อนค่ะ หน้าจอ touch screen มาให้พร้อมนะคะ ขนาดใหญ่พอสมควรเลยสำหรับตัวนี้มีเบรกโฮเบรกไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ ภายในก็จะคุมโทนสีดำตัดสีแดง ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคันนี้ ถ้าจัดฟรีดาวน์ผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ หมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับการจัดฟรีดาวน์ หากสนใจคันนี้สามารถติดต่อแคปหน้าจอส่งเข้ามาให้หนูเล็กได้เลย แอดเบอร์ด้านล่างที่ให้ไว้ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 ถัดมาคันนี้ค่ะ นี่ คันนี้ก็จะได้เป็นสีเทานะคะ ออกสีเทาฟ้านะคะ จะเป็นโฉมกอดนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety สำหรับตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นตัวท็อปไปนะคะ สวยๆ งามๆ สีสวยนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน โล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้ปีละ สองหมื่น กว่าโลถือว่าปกติเลย เสนอขายนะคะลดราคาจากหน้าป้ายเหลือที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาไปแล้วด้วยเป็นตัวท็อป ไฟด้านหน้านะคะเขายังคงมีแสงสีฟ้าตรงนี้บ่งบอกความเป็นไฮบริดอยู่ ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light แล้วก็ตัดหมอกมีมาให้ครบเรียบร้อยเลย เดี๋ยวพาชมคันข้างในกันนะคะสักนิดหนึ่ง สำหรับตัวนี้เนี่ยติดฟิล์มติดคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะโอ้โหข้างในล็อกเสียดายจังไม่ได้ชมนะคะไม่เป็นไรแต่ข้างในคันนี้มีหลังคาซันรูฟมาให้นะคะหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่พวงมาลัย multifunction มีให้แน่นอนอยู่แล้วค่ะประตูท้ายเปิดไฟฟ้าได้เลยคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวท็อปสุดสนใจก็แคปหน้าจอได้ถัดมาค่ะคันนี้ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะก่อนที่จะเป็นโฉม Minor Change ก่อนที่จะเป็นตัวเมื่อสักครู่สีดำที่หนูเล็กให้ดูคันแรกนะคะตัวพรีเมียมข้างในได้เบาะสีแดงเช่นกันนะด้านหน้านะคะเขาให้เป็นไฟโปรเจคเตอร์โฉมเนี่ยโฉมเดียวกันเลยกับคันสีเทานะคะแต่คันนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสาม เลขทะเบียนสวยมากนะคนจีนชอบเลยเลขทะเบียนนี้ไฟด้านหน้าชุดโคมไฟไม่มีรอยแตกร้าวค่ะ นะคะแล้วก็เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ตัดหมอกมีให้พร้อมกระจังด้านหน้าได้เป็นสีดำด้านมาสวยๆนะคะสีเนียนกริบเลยไม่มีสะเก็ดหินค่ะล้อแม็กสภาพสวยใหม่ไม่มีถลอกไม่มีกินขอบแต่อย่างใดนะคะแล้วก็ข้างๆแก้มก็จะมีโลโก้ไฮบริดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคันนี้แหละต้องดูข้างในเพราะว่าคันเมื่อสักครู่อะค่ะถ้าเปิดไปข้างในเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยคล้ายๆกันเลยพี่ๆตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะสีแดง Etna Red อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าเบาะหนังสีแดงนะคะมันเปลี่ยนไปตัวโฉม minor change จะเป็นแดงที่สดกว่านะพวงมาลัย multifunction ไม่มีลอกล่อนสภาพสวยกริบนะคะแล้วก็เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองหน้าจอ touch screen มาพร้อมกับแอร์ที่เป็น auto และเป็น dual air ค่ะแยกอิสระซ้ายขวาเลยนะคันนี้ประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลลิตรทำถึงแน่นอนนะสำหรับครอบครัวที่ชอบรถที่มิติตัวรถกว้างๆนะคะนั่งไปแล้วรู้สึกสบายไม่อึดอัดคันนี้ตอบโจทย์นะคะหัวหมอนด้านหลังมีให้สามตำแหน่งตัวเบาะพับแยกอิสระได้ซ้ายขวานะคะได้ หกสิบ สี่สิบ เลยทีเดียวด้านหลังนะคะก็ เสารับสัญญาณ shark fin ไลฟ้านะคะแล้วก็เซ็นเซอร์นะคะมีมาให้แล้วเรียบร้อยอุ้ยขออภัยคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะประตูท้ายไฟฟ้ากล้องถอยมีให้เดี๋ยวขอยกตัวอย่างประตูท้ายไฟฟ้าคันนี้ก่อน อ่ะ ด้านหลังเปิดมานะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะความกว้างนะได้ความกว้างในช่องของการเก็บสัมภาระเยอะพอสมควรเลยตัวรถสวยกิฟทุกคันค่ะบอกเลยว่าคัดมาที่สาขานี้มีแต่ตัวเด็ดๆนะคะถัดมาคันนี้บอกเลยว่าตัวเด็ดจริงๆนะคะตัวเด็ดจริงๆแล้วชื่อยาวมากๆเลยสำหรับเจ้า Toyota นะคะ Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety จี อาร์ Sport ดูเล็กต้องทำสมาธิในการพูดชื่อรุ่นนะ ชื่อมันยาวจริงๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะแต่คันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์ใช้งานน้อยมากๆนะคะเลขทะเบียนขอคืนเจ้าของเดิมขอเลขทะเบียนคืนนะสำหรับตัวนี้สีขาว Black Top ค่ะไฟหน้านะคะจะไม่มีตัว แสงฟ้าแบบนี้แล้ว แต่ไฟถ้าเวลาที่มีแสงตกกระทบเนี่ยมันจะเป็นสีรุ้งสวยมากๆค่ะ ตัดหมอกมีมาให้แล้วได้ชุดแต่ง จี อาร์ รอบคันเลยโลโก้ จี อาร์ มีมาให้ครบๆนะคะ ซุ้มล้อสีดำตัดกันกับตัวบอดี้สีขาวล้อแม็กสีสวยนะคะ เป็นลายใบพัดแบบนี้ดิสเบรกสี่ล้อค่ะ ปีกนกอิสระซ้ายขวานะคะ แล้วก็ตัวนี้โลโก้ไฮบริดยังคงอยู่เหมือนเดิม กล้อง สามร้อยหกสิบ องศากระจกมองข้างสีดำเหมือนหลังคา แล้วก็มีกล้องให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย มือเปิดเป็น keyless ค่ะ ติดฟิล์ม ติดคิ้วกันสาดให้พร้อมเรียบร้อย แหม อีตัวเด็ดๆนี่ชอบล็อกจังเลย ตัวเด็ดๆนี่ชอบล็อกจังเลย เดี๋ยวพาดูอีกคันหนึ่งก็ได้ค่ะนะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันนี้ก่อน ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเสารับสัญญาณเป็นแบบ shark fin ค่ะ พร้อมไฟท้ายที่ได้เป็นรมดำแบบนี้ กรอบไฟท้ายสีดำนะคะ มันทำให้รถดูดุดูเท่ สปอร์ตโฉบเฉี่ยวไปในทิศทางเดียวกันเลย โลโก้ จี อาร์ Sport อยู่ครบ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ สอง จุด กันชนด้านท้ายได้เป็นสีเงินพร้อมกับตัวไฟเบรกทับทิมที่มีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะพี่ๆ ปี ยี่สิบสาม จดทะเบียน ยี่สิบสี่ เลขไมล์หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะ เลขไมล์หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะคันนี้ เลขไมล์หมื่นหกนะคะราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ ใครสนใจคันนี้แคปหน้าจอส่งมาได้เลยค่ะพี่ๆ ถัดมาคู่แฝดค่ะ จี อาร์ Sport เช่นกัน Hybrid Premium Safety จี อาร์ Sport ค่ะ คันนี้ สีขาวหลังคาดำอยู่คู่แฝดกันเลย ใครชอบรุ่นนี้นะคะ มาเพชรยนต์จบแน่นอนค่ะ แต่คันนี้เลขไมล์จะสูงกว่า ราคาจะ drop ลงกว่านะคะ ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน โลนะคะ ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ปี ยี่สิบสอง ใช้งานประมาณปีละ สามหมื่น กว่าโลนะคะ เอาจริงแล้วอ่ะ รถที่เป็นตระกูลรถไฮบริดมันประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะ เขาก็จะเน้นในการวิ่งใช้งาน เพราะว่ามันประหยัดนะคะ ก็ถือว่าเป็นปกติเลยในเรื่องของตัวเลขไมล์ค่ะ ไม่มีผลต่อการใช้งานแต่อย่างใด แบตเตอรี่ยังคงคุ้มครองรับประกันให้ warranty ยังอยู่ให้นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ก็นับไปอีกประมาณ เจ็ด ปีสำหรับแบตเตอรี่ไฮบริด คันนี้แบตเตอรี่ไฮบริดก็นับไปเหลืออีกประมาณกี่ปี แปด ปีนะคะ รถปี ยี่สิบสาม หรือคันนั้นรถปี ยี่สิบสี่ แบตเตอรี่ไฮบริดก็เหลืออีก เก้า ปีนะคะ คุ้มค่าแน่นอนค่ะพี่ๆ ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดทุนนะคะ มาให้ดูรอบๆคันนะคะ คันนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนคันเมื่อสักครู่เลย โฉมเดียวกันนะคะ model year คล้ายๆกันปีเดียวกัน เอ้ยเป็นคนละปีแต่ว่าโมเดลเดียวกันนะคะ แต่ สังเกตเห็นเหมือน อ่ะเหมือนเหมือนเหมือนนึกว่าล้อแม็กจะไม่เหมือนนะคะล้อแม็กเหมือนกันนะคะด้านข้างก็ได้มากล้องสามร้อยหกสิบกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวคันนี้มีติดกันรอยมาให้นะคะ มือเปิดได้โคเอ่อมือเปิดได้เป็น keyless สำหรับคันนี้เขาก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะที่เป็นสีดำแล้วก็เป็นลาย จี อาร์ นะคะแบบนี้เบาะทรง bucket seat ค่ะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะพวงมาลัย multifunction สองฝั่งค่ะมีตัวระบบ Toyota Safety Sense ให้หน้าจอ touch screen พร้อมกล้องถอยแอร์ออโต้เป็น Dual Air นะคะแต่ว่าเบรกยังอยู่ที่เท้าอยู่นะรุ่นนี้ยังไม่ใช่เบรกมือเอ้ยยังไม่ใช่เบรกไฟฟ้านะคะหลังคาสลูปจัดมาให้นะคะเสียดายจังเลย ตัวจะท็อปอยู่แล้วนะอีกนิดเดียวแค่เบรก ให้ไฟฟ้ามาหน่อยก็ไม่ได้นะคะ มาด้านหลังค่ะ ตัวเบาะด้วยความที่มันเป็นตัว จี อาร์ Sport เขาก็จะให้ความที่เป็นสีดำมาภายในหัวหมอนมีให้สามตำแหน่งที่พักแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำมีมาให้ด้านหลังมีแอร์แยกให้แบบนี้อีกพร้อมกับพรม จี อาร์ ค่ะคันนี้ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะพี่ๆขาถ้าสนใจนะคะงบประมาณนี้นะแล้วก็อยากได้รุ่นโฉมประมาณนี้ค่ะจัดคันนี้ได้เลยปี สองพันยี่สิบสอง เป็นตัวฉลองครบ หกสิบ ปีด้วยนะคะเดี๋ยวดูประตประตูท้ายไฟฟ้า อ้าว แล้วไม่ประตูท้ายไฟฟ้าให้อะ ทำไมไม่ประตูท้ายไฟฟ้าตัดออกนะคะจริงๆอ่ะประตูท้ายไฟฟ้านะแต่หนูเล็กน่าจะไปล็อกอะไรไว้เมื่อสักครู่มันก็เลยไม่เปิดทำการให้นะคะไม่เป็นไรตัวนี้นะคะ เราดูกันในเรื่องของตัวรถนะคะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเรทอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน รายได้ สามหมื่น ซื้อคนเดียวจบนะคะคันนี้บอกเลยว่าแต่ละคันตัวท็อปท็อปตัวเด็ดๆทั้งนั้นค่ะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้คันไหนเป็นเจ้าของนะแคปหน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 ค่ะเบอร์นี้ add ไลน์ได้หรือจะโทรเข้ามาสายตรงเลยก็ได้ค่ะขอสายเซลล์หนูเล็กได้เลยเซลล์หนูเล็กยินดีให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะดอกเบี้ยตอนนี้ก็พิเศษสุดๆสำหรับลูกค้าที่ อ่า walk in อ่าไม่ใช่ walk in โทรเข้ามาหาหนูเล็กนะคะเพราะว่าเป็นช่วง grand opening อยู่นะคะดอกเบี้ยจะพิเศษมากๆแค่ช่วงเดือนนี้นะคะแค่ช่วงเดือนนี้เท่านั้นที่ rate ดอกเบี้ยบอกเลยว่าถูกกว่าที่อื่นในท้องตลาดแน่นอนนะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยที่ติดตามรับชมจนจบคลิปชอบคันไหนนะคะแคปหน้าจอมาไว้นะที่สำคัญกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามให้ด้วยวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ